กราบสบายดีทุกคน
กับ
นี่เราจะไปเก็บ
ทองนะพันเพอกับมัน
มักกุกคือเก่าเนาะ
มันซี่ทะยางมหัดนะ
นี่ มาเศร้าเมื่อยอยู่เทิงภูเนาะ
เพอจนฮอต มันรี
เมื่อยพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศการเดินทาง ไปเก็บมักกุก ได้สิบปลายมือเลยเด้เออได้สิบมือมื้อนี้เลยทุกคนไปเก็บมักกุก
เซเราสิไปหมูสิไปหมูมาล่ะ
เออ เบิ่งแม่เส้นทาง ฮ่าโธ่ เส้นทางสู่ชีวิตคืนภูลงห้วย นี่จะเป็นเส้นทาง ไปเก็บมะกุกเนาะทุกคนจะเป็น ประมาณนี้
นี่นะกูไปที่
นี่ต้นนะนะ ไม้บงทุกคนเต็มไม้บงอันนี้ เต็มเลย เมื่อย ย่างปลาทุกมือนะทุกคน
อ๋อมันคือเลยมันคือร้อนคืออ๋อมันคือหนู
เมื่อยบ่
เออเมื่อ
อีลาคำแพงแม่ <laughs> เมื่อยบ่ บูภาษาลาวเนาะนี่นะ แม่นะ <sighs> ป้าเถอะ คืนสันภูที่สูงสุด บอดนะทุกคน เมื่อย ติดตามตอนต่อไปนะทุกคนว่าจะ เป็นแบบใด อ่ามาเศร้าเมื่อยทุกคนนี่มาอยู่ทึ่ง หินบักใหญ่ เมื่อยพี่น้อง อ๋อเมื่อยหลายเมื่อยหลาย ขึ้นภู เมื่อยหลายเมื่อยหลายเมื่อยหลายไปสร้าง บรรยายเนาะหลังจากเขานั่งพักแล้วเขาก็ เดินต่อเนาะทุกคนไปต่อ เศร้าเมื่อย พักเศร้าเมื่อยห้านาที แล้วก็เดินต่อ ยังบอดเครื่องทางเลยทุกคน เมื่อย อืม วันนี้เราไปสี่คนเนาะทุกคน อีแม่แล้วก็น้องสาว กับแฟน นี่ ปลาไม้บงเต็มเลยทุกคน มันจะเกี้ยงประมาณนี้เนาะ พื้น นี่มันจุดพัก ที่เขาเป้มากุกมาแต่ สายภูพุ่นมาก็มาพักนี่เนาะจุดที่หนึ่งนี่นะ ยังบ่ฮอดแต่จุดที่สอง หายใจจนบ่ออกความเมื่อยทุกคน ย่างยันแต่บ่ฮอด บนไปเก็บมากุกเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ กลับไปอีกลืมกุญแจรถทุกคน ต้องแล่นไปเอาอีก ฮ่าดวงสวย นี่เนี่ย สวยทุกคน ต้องแล่นไปเอายานคน คนรักเนาะ ต้องไปแล่นได้ทุกคน ความเมื่อยทุกคน โอ้ เส้นทางคือเก่า อ้าวเถอะ สุดยอด ความเมื่อย ถ้าบ่ไปเอาก็มีคนรักเลยทุกคน เมื่อย ขึ้นไปต่อนะทุกคนเลย โอ้ยเมื่อยคือเก่า อีกแล้ว เส้นกอกเส้นเคย นี่ทุกคน ไปฮอดแล้วมันจะเก็บมากุกเนาะ นี่ต้นมัน แถวนั้นเนาะ จะเป็นป่าแบบนี้เนาะทุกคน ตึบ ตึบลาย มีแตะบุไปอย่างเดียวนะทุกคน ไม่ ไปทางนั้นนะทุกคน จะมีลายมาหน่อย ลองไปเบิ้งโอ้ย จบแล้วนี่เห็นบ่ จะบ่เป็นหมากปานใดหน่อยนี่เนาะ จะบ่ค่อยเป็นหมาก นี่ จะ เราถ้าผลงานต่อไปว่าจะได้หลายหรือว่าน้อย หลังจากเก็บแล้วตอนนี้ก็ตัดตัด แล้วก็เก็บใส่เป่าเนาะทุกคนให้พอดี เต็มเป่าเลย เต็มเป่า ข้าวเนาะทุกคน นี่ทง เราก็ต้องเปไปปะ อยู่บ่อนมาแล้วก็จึง ไปซอกอีก ยังบ่พอเปเนาะทุกคน กองตึบเลยเนาะทุกคน นี่ เป่า
อ่ะโอ้ ขนม
นี่ได้เป้าหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้นะ ได้แล้วเดี๋ยวนี้เก็บเป้เนาะทุกคน เก็บเป้กลับ บ้านฮอดบอนคายจึงถ่ายใหม่เนาะคลิป ฮอดบอนคาย แล้วก็สิรีวิวเบิ่งว่าจะได้จักกิโลเนาะ รอท่าเบิ่ง ว่าจะได้จักกิโลแท้เป้าหนึ่งเนี่ย กลับบ้านก่อนทุกคน จะหนึ่งบ่ค่อยใส่แฮง สี่สิบเจ็ด เก้าสิบแปด
เวลาเราไปเฮ็ดเมื่อยตายเนาะ ยังเมานอนอยู่เรือน
หลังจากเขา ขายมากแล้วก็ มานับเงินเนาะทุกคน
หนึ่ง
ปาดเป้า กว่าเออ
สอง
สองแสน
สาม
สามแสน สี่แสน
สี่
ห้าแสน หกแสน
ห้า
หกแสนเก้าสิบห้าพันเนาะทุกคน ขายมากนี่ โอ้ความเมื่อย ทุกอย่างลำบากฝนตกห้ามฝนกลับบ้าน
อุ้ยยำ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ย
จบคลิปนะทุกคน บายบาย